สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ The Puffin House นะคะ ก็จะมาสอนทุกคนว่าเราจะจัดกระเป๋ายังไงถ้าเราไปป่าอย่างวันนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นจีย่าเนี่ยจะเดินทางสมมติเราจะเดินทางไปในป่า ประมาณ สองคืน สามวันนะคะ ด้วยกระเป๋าใบนี้นะคะแทนแทน ตัวนี้กระเป๋า ห้าสิบ ลิตรนะคะ เราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเนี่ย ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันจะยัดในนี้พอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านหรือมีหลายคนมากชอบถามว่ากระเป๋าแค่ห้าสิบลิตรเนี่ยนะจะยัดของทั้งหมดเนี้ยพอไหมเพราะว่าทรงจากภายนอกเนี่ย มันดูเล็กมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะพอหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าด้วยที่ว่าเราไปป่าเนี่ยเราไม่จ้างลูกหาบเราเป็นคนแบกขึ้นไปเองทั้งหมด มีอะไรบ้างนะคะ มี tent มีถุงนอน มีแผ่นรองนอน มีขาตั้งกล้อง มีกล้อง มีเสื้อผ้า เสื้อเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ตัว กางเกง สองถึงสาม ตัว ถุงเท้าอีก สอง คู่ ชุดชั้นใน กางเกงใน หม้อ และอุปกรณ์อาบน้ำ ผ้าเช็ดตัวต่างๆ และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเดินทางทั้งหมดนะคะ จริงๆไปป่ามันต้องมีรองเท้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าเดินป่า เจียก็จะใช้วิกทีฟนะคะ ซึ่งตัวนี้รองเท้าเดินป่าที่ค่อนข้างเบาและดอกก็ค่อนข้างลึกนะคะ และก็ใส่ไปเลยนะคะ ตัวนี้ จากนั้นค่ะเรามาดูว่าที่กองกองอยู่เนี่ย เราจะแพ็คของใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้อย่างไรนะคะ เทคนิคง่ายๆ คือเราต้องมีตัวช่วยในการที่จะทำให้เสื้อผ้าเหล่านี้ ให้อยู่ในจำพวกเดียวกันหยิบง่ายใส่เข้าไปได้ง่ายนะคะ แทนแทนแทนตัวช่วยที่บอกก็คือ พวกอุปกรณ์ใส่เสื้อผ้าค่ะจริงๆเราใช้ของ Eagle King นะคะ ซึ่ง ใช้จนโลโก้มันหลุดแล้วนะ เพราะหลายปีแล้วเนี่ยตัวนี้นะ เราเริ่มจากการ ห่อเสื้อผ้าดีกว่า ตัวนี้จะใส่ได้ไหม เทคนิคการจัดเสื้อนะ อย่างแรกอะสมมุติเสื้อตัวนี้ ก็ค่อนข้างหนาในระดับหนึ่ง ใส่ในอากาศเย็นๆประมาณ สิบห้า องศานะคะ อ่ะพับเข้าไป พับก็ไม่ต้องแบบละเมียดละไมก็ได้ เพราะว่าเราหยิบออกบ่อย นะคะ เสื้อผ้าไว้กับเสื้อผ้า เพราะเวลาเราจะหาเนี่ย มันจะได้ง่ายนะคะ หนึ่งตัว เป็นเสื้อยืด สองตัว สามตัว แล้วตัวนี้เป็นอะไร จริงๆแล้วในป่าเมืองไทยเนี่ย ตอนเช้า อากาศจะร้อนนะคะ แต่กลางคืน อากาศจะหนาวเราต้องมี base layer ด้านในอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะ ใส่เข้าไป base layer ช่วยเรื่องอะไร base layer จะช่วยเรื่องการกักเก็บอุณหภูมิในร่างกายของเรานะคะ ได้ดี ตัวนี้เราใช้เป็นถึงคอเต่าเลย แล้วก็มีหมวก แต่หมวกเราจะใส่ไว้บนหัวกระเป๋า เพราะว่าเราหยิบบ่อยนะคะ อ่า ในนี้มีอะไร ในนี้อย่างที่บอกคือเราจะมีถุงเท้าด้วย ถุงเท้าเดินป่าเนี่ย เราใช้ของ naturehike เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าวู อ่ะโทษนะคะ มันอาจจะดูเก่าไปนิดนึง เพราะใช้ทุกทริป ทั้งต่างประเทศและในต่างประเทศ สองคู่นี่เอาอยู่จริงๆ เพราะว่าบางตัวเอออย่างหนึ่งคู่เนี่ย เราจะเอาไว้ใส่เฉพาะนอนเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เราก็จะใส่ซ้ำ มันเก็บกลิ่นได้ มันจะไม่เหม็นเหมือนกับถุงเท้าปกติทั่วไปนะคะ หนานิดนึงเพราะว่าเดินเนี่ยระยะยาว ถ้าใช้ถุงเท้าบางๆ อาจจะทำให้เท้าเราถลอกได้นะ แล้วก็กางเกงเดินป่า กางเกงเดินป่าแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบแบรนด์เนมอะไรมากเท่าไหร่หรอกตัวนี้ แต่เน้นแบบแห้งไว ใส่ไปเลย ตรงนี้สองตัว อ่ะ อันนี้ยัดเข้าไป การที่เรามีอุปกรณ์ในการจัดทำให้มันแบบเล็กๆเนี่ย สะดวกขึ้นเยอะเลยในการแพ็คของเห็นไหม ตัวนี้ก็ของ Eagle King เหมือนกันแต่โลโก้หลุดไปแล้ว ส่วนอีกตัวหนึ่งแบบใหญ่เลย แบบใหญ่เราจะเลือกใส่อุปกรณ์หรือเสื้อผ้าที่ค่อนข้างบวมหรือเสื้อกันหนาวตัวหนาๆหน่อย เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูมันหนาแค่ไหนนะ มันมีอีกชั้นหนึ่งอันนี้ อ่ะ ตัวนี้เสื้อกันหนาว หนาๆแบบนี้เลย เป็นแบบบุ ผ้าแบบบุนวมหนาๆ วิธีการก็แค่ยัดมันลงไปค่ะ จริงๆใส่ได้อีกตัวละสองตัวเลยนะ แบบเสื้อกันหนาวหนาๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเล็กๆเราก็ใส่แบบพวกถุงเท้าก็ได้ เสื้อในกางเกงในก็ได้ ยัดเข้าไปอีก ใส่อะไรไปล็อกไหนก็จำไว้ด้วยเนาะ หยิบออกมาจะได้ง่าย ตัวนี้เป็นของดอยเตอร์ มันจะเรียกว่าซิปแพคประมาณหกลิตรนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อผ้ามาวางไว้ด้วยกัน จะได้ไม่งง หรือบางครั้งเราก็เอาตัวนี้ยัดเข้าไปอีกที ซิปทนมาก จะแตกไหม จะแตกหรือเปล่า ไม่แตก นี่ อ่ะ นี่ค่ะ ตั้งกล้อง เล็กๆ ไว้ขึ้นป่าก็ไปถ่ายดาวยามค่ำคืนนะคะ ไม้ trekking ที่มีกระเป๋าใส่เข้าไปด้วย ก็ไม้ trekking มีไว้ทำไม มีไว้เพราะว่ามันจะช่วยผ่อนแรงในยามที่เราเดินขึ้นป่าเนี่ย ปกติเราจะใช้แต่น้ำหนักตรงช่วงหัวเข่าใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ไม้ trekking trekking เนี่ย มันจะกระจายน้ำหนักไว้ที่มือของเรา น้ำหนักมันจะกระจายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือตอนลงเขาเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้ เพราะว่าแทนที่เราจะลงแล้วหัวปรับเข้ามาใช่ไหม ตัวนี้ก็ไปจิ้มจิ้มก่อน แล้วก็เทน้ำหนักลงไปไว้ที่มือนะคะ เราก็จะเลือกแบบไม้ trekking แบบพับได้ เพราะว่าอันนี้เราซื้อไว้ไว้สำหรับวิ่งด้วย ก็เลยใช้ของตัวนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป ในนี้ก็จะมีถุงน้ำ ตัวนี้ถุงน้ำเราใช้ของ naturehike นะคะ น้ำหนัก น้ำหนักก็ไม่ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าเราเลือกตัวนี้เพราะว่า หนึ่ง ใส่น้ำได้ประมาณ สาม ลิตร ก็เท่ากับว่าเราซื้อน้ำสองขวดใหญ่เนี่ย เทเข้าไปในนี้เลย เทใส่ปุ๊บ ยัดเข้าไปในกระเป๋า อย่างตัวเนี้ยข้อดีของเขาคือปกติมันจะเป็นสายยางปกติใช่ไหม แต่ตัวนี้มันมีผ้าบุไว้อีกที ซื้อเผื่อไว้เหมือนแบบไปเดิน trekking ในฤดูหนาวต่างประเทศ เนปาลหรือจีนหรือจอร์เจียก็แล้วแต่ การที่ฤดูหนาวเนี่ยน้ำเราอาจจะทำให้แบบเป็นน้ำแข็งได้ แต่ตัวเนี้ยช่วยกักเก็บอุณหภูมิในการดูดน้ำออกมาแล้วมันยังเป็นน้ำปกติอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ แล้วก็มีอะไรอีกถุงนอน ถุงนอน แล้วก็มีของตัวนี้ค่ะ ถุงนอน ตัวนี้เป็นขนเป็ด น้ำหนักค่อนข้างเบา อุณหภูมินี่ศูนย์องศาเอาอยู่นะคะ แต่ศูนย์องศายังไม่พอเนี่ย เพราะเราเป็นคนขี้หนาวมาก ก็จะมีตัวนี้มาช่วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น liner ของ ซี ทู Summit เหมือนกัน ตัวเพิ่มอุณหภูมิ สมมุติว่าเราไปในป่าเนี่ย โห วันนั้นหนาวมาก เราก็ใช้ตัวนี้ในการเพิ่มอุณหภูมิตัวนี้เพิ่มได้อีกประมาณ สิบเอ็ด องศานะคะ ทำให้การอุ่นของเราอะดีขึ้น หรือรอเพื่อนๆอยู่ที่สนามบิน หรือระหว่างที่เรารอไฟท์หรือนอนอยู่บนรถตู้ เพราะว่าบนรถตู้เนี่ยชอบเปิดแอร์หนาวมาก ก็ไม่เข้าใจทำไมมันถึงได้หนาวขนาดนั้น เราก็ใช้ตัว liner ตัวนี้ มาเป็นตัวช่วยได้ นอกจากเป็น นอกจากเสื้อกันหนาวเนาะ ลักษณะการใช้ก็คือมันคล้ายๆถุงนอนเลยค่ะทุกคน มันเป็นผ้าบางๆนิ่มๆ แต่พอสวมเข้าไปเนี่ยอุ่นมาก ไม่รู้ว่าเขาทำไมมันถึงอุ่นก็ไม่รู้ แต่แบบผ้ามันบางอะแต่อุ่นมาก แล้วก็รัดตรงนี้อีกทีปุ๊บ มันก็จะเป็นทรงมัมมี่ เวลาหนาวๆอาเจียก็จะใส่นี้ก่อนหนึ่งชั้น ใส่เสร็จแล้วก็เอาถุงนอนสวมเข้าไปอีกนะคะ ก็จะทำให้ในค่ำคืนนั้นก็คือไม่หนาวทรมานจนเกินไปนะคะ นอกจากจะมีถุงนอน เราก็ต้องมีแผ่นรองนอนที่เป็นตัวช่วยของเรา เมื่อก่อนเดินป่าไม่คิดว่าแผ่นรองนอนจะสำคัญอะไรขนาดนั้น ก็ใช้แผ่นรองนอนแบบคล้ายๆแบบแผ่นโยคะ เออ การเดินป่าของเราเราใช้แผ่นโยคะเราจำได้ เออ มันเบาก็จริงแต่ว่าแผ่นโยคะนึกถึงไหมที่มันมีฟอยล์เก็บอุณหภูมิอ่ะมันกว้างมากแล้วไปเดินป่าเมื่อไหร่คือเกะกะทุกคน <laughs> เดินชนเพราะว่ามันยาวไง เดินชนต้นไม้เอ่ยเดี๋ยวก็เกี่ยวคนนั้นเอ่ยเราแบบไม่ไม่เอาละตัวนั้นหาอันใหม่ พอได้แผ่นรองนอนมาใหม่เนี่ยตัวนี้เยี่ยมเลยค่ะของ ซี ทู Summit เหมือนกันและตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันเล็กและเบามากสีน่ารักมาก I love วิธีการใช้ก็ง่ายค่ะเราเปิดออกมาใช่ไหมแล้วมันมีเขาเรียกว่ามีตัวเป่าในตัวแล้วอาจจะไม่ได้เป่าให้ดูนะแต่ว่าให้เห็นลักษณะของมัน เนี่ยไอถุงด้านเนี้ยจะเป็นตัวเป่าของมันโดยเฉพาะอ่ะสมมุติเราออกมาใช่ปะ เนี่ย เราเอาตัวนี้จุ๊บกับตรงช่วงหัวของเขาอะแล้วก็เป่าแบบ แล้วก็ลูดลมออกไปวูบ ตัวนี้คือเครื่องช่วยเป่าลมของถุงนอนตัวนี้นะคะมีอะไรอีกมี ผ้าเช็ดตัวนะคะแห้งไว มีอุปกรณ์ใส่อาบน้ำต่างๆนะคะ มีหมอนแบบเป่าลมได้พับเก็บเล็กๆนะคะแล้วก็มีหม้อพับได้ของ ซี ทู Summit เหมือนกันตัวนี้อยากให้ดูนิดนึงก็น่ารักดีคือข้อข้อดีของเขาคือมันเป็นหม้อที่ต้มไฟได้และก็พับได้เหมือนกันนะคะ อ่ะให้ดูเป็นตัวอย่าง วุ๊บ น่ารักเวลาลนไฟก็จะไม่เกินตรงช่วงนี้เนาะไว้ต้มกาแฟหรือกินมาม่าก็ใช้ได้นะคะตัวนี้ก็เป็นของ ซี ทู Summit เหมือนกันข้อดีของยี่ห้อนี้คือเขาเน้นพับเก็บเล็กนะคะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างทนทานใช้ได้ในระยะยาวเลยแล้วก็มี tent มาเลยดีกว่ามา ดูว่ามันจะใส่ได้ตามที่เรา วางไว้บนโต๊ะไหมนะคะในนี้กระเป๋าใบนี้นะคะออร่าห้าสิบลิตรเป็นของ osprey ผู้หญิงนะคะ การฟังก์ชันการใช้งานของเขาก็คือมันเปิดหัวได้ตรงข้างบนแล้วก็ตรงช่วงล่าง เทคนิคการจัดกระเป๋าก็คือเราจะใส่อะไรที่แบบมันใหญ่ๆแล้วก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นไว้ตรงช่วงท้ายสุดของกระเป๋านะคะตัวนี้ พอเปิดออกมาปุ๊บ อ่ะยัดเข้าไปเลย หนึ่งอย่างถุงนอนอยู่นี่แผ่นรองนอน liner ผ้าเช็ดตัว มีอะไรอีก อ่ะอุปกรณ์อาบน้ำ อืมอืม อ่ะ เรายัดประมาณนี้ก่อนลงช่วงข้างล่าง หลังจากนั้นให้เอาอุปกรณ์เสื้อผ้า ที่เราใส่เนี่ย ช่องเนี้ยยัดไปในช่วงหลังกระเป๋านะคะทำไม เพราะว่ามันเป็นส่วนที่หนักที่สุดใน อุปกรณ์ทุกอย่างที่เรายัดมามันมีหลายตัว จะยัดได้ไหม ยัดได้หรือเปล่าแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปอีกที จากนั้นนะคะ อ่ะที่เหลืออันนี้เป็นแบบของจุกจิกช้อนส้อม อุปกรณ์อันนี้เป็นเพียวแคร์อุปกรณ์อาบน้ำแบบ ใช้ง่ายมากให้ให้เอาน้ำหยดเข้าไปในกระดาษแล้วก็ถูๆๆมันจะเกิดฟองแล้วก็อาบน้ำใน tent ได้นะคะจากนั้นเกือบขั้นตอนสุดท้ายละอ่ะ ทุกคนเห็นไหมเราไม่ได้เอาอะไรไปซ่อนนะแต่อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะให้ตั้งกระเป๋าค่ะให้กระเป๋านี้ตั้งขึ้นมา ตั้งขึ้นมาปุ๊บ กดลงไป กดลงไปเสร็จเราก็จะใส่อุปกรณ์ที่หนักๆเนี่ยในช่วงกลางๆกระเป๋า อย่างเช่นขาตั้งกล้องยัดไปแล้ว แล้วก็ อุปกรณ์กล้องเราจะไว้บนหัวสุดนะคะมันจะได้ไม่ไปกระแทกกับอะไร จากนั้นก็ เก็บ เพิ่งตรงหัวกระเป๋าเนี่ยเราใส่ของ ที่เราหยิบบ่อยๆอย่างเช่นแว่น ไฟฉายคาดหัวหมอนเป่าลม หมวก ที่อาบน้ำ ส่วนช่วงกลางๆแล้วก็ใส่อุปกรณ์กินข้าวก็ได้ ใกล้แล้วทุกคน ใกล้ตามฝันละ มันก็เริ่มหนักแล้วนะ จากนั้นเราก็เอา tent มาใส่ตรงนี้ หนักอะ ประมาณสิบห้าโลได้มั้งเนี่ย อ่ะเราก็เอาหัวบักเกิลของมันมาต่อกันนะคะ อีกด้านหนึ่งใกล้ละใกล้ละใกล้ได้ละ ชับ อ่ะ ทุกคนเราก็จะได้ กระเป๋าที่ขึ้นเขา อุ้มขึ้นมาก่อน หนักมาก นี่ ไม้ trekking เราจะไม่ใส่ไว้ข้างในเพราะว่าเราจะหยิบออกมาใช้งานทันทีนะคะ ขออนุญาตคว่ำ ใส่เข้าไปในนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวจะมาสะพายให้ดูวิธีการสะพายกระเป๋ายังไงให้ถูกต้องหรือขึ้นหลังยังไงให้ถูกต้องนะคะ อย่างแรกคือตั้งเข่าชันขึ้นมาไว้อย่างนี้ แล้วก็กางตรงช่วงนี้ก่อน สอดเข้ามาตรงร่างกายของเรานะคะ วับ ออร่านี่อาจจะตรงช่วง อุ้ย <laughs> เจ็บ นี่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเอาอะไรไปเยอะ เพราะว่ามันจะเป็นภาระของคุณในยามที่อยู่บนเขาแต่ว่าเราก็จะไม่ยอมแพ้นะ เราจะเอาทุกอย่างขึ้นป่าให้ได้ มา แล้วเราก็ติด buckle เหมือนอ้วนขึ้นติดไม่ได้ ฮึบ ปลดหน่อย สายตรงนี้เนาะ แล้วก็ปรับให้มันเข้ารูปได้ดึงกระชับ ดึงข้าง ติดหน้า ข้อนี้มีบางคนไม่เห็นเราแบบเดินป่าเราไม่ค่อยเห็นใครใช้ แต่ข้อดีของเขาคือ ดึงน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะไม่ทำให้แบบถ่วงตรงช่วงหลังหรือตอนที่เราเดินขึ้นเขาอะไรเงี้ย อ่ะ เมื่อกี้คือหนักมากอุ้มคือเหมือนตัวจะล้ม <laughs> แต่พอมาอยู่หลังเราเนี่ยเราสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะ อ่ะ หัวตรงนี้ชนไหม รู้สึกว่าถ้าเอาไปเนี้ยยังไงก็ชนเพราะว่ามันเป็นไซส์กระเป๋าห้าสิบลิตรนะทุกคนยังไงก็ชนแน่นอนแต่ถามว่าเดินเกะกะไหมก็ไม่นะคะ นี่ และหมวกที่เราใช้อยู่ตัวนี้เจ๋งมากเลยอะ หมวกของมองเบลนะคะ เดินป่าเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าแดดมันแรงบางที่ก็มีต้นไม้บางที่ก็ไม่มีแต่เรากันแดดไว้ดีที่สุดและ การที่มันมีไอ้สายเนี่ย สายรัดคาสายสายรัดคางเนี่ยข้อดีของเขาคือ แม้ลมจะแรงแค่ไหนหมวกก็ไม่ปลิวหมวกไม่ปลิวระหว่างทางนี่เป็นอะไรที่ดีมากเราไม่ต้องก้มเก็บนะไม่งั้นตีลังกาตกเขา อ่ะ เราก็ เดินขึ้นป่า ได้อย่างสง่างาม ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอะไรอย่างงี้ดูดีไหม อ่ะ ให้ดูด้านหลังนะคะ น้ำหนักกระจายหลังได้ดีมาก โอเคมีประมาณนี้อ่ะมีอีกหนึ่งข้อตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้บางคนถามว่าทำไมมันใส่มือถือไม่ได้เขาไม่ได้ออกแบบไว้ใส่มือถือนะเขาใส่แบบพวกขนมลูกอมอะไรที่แบบหยิบระหว่างทางอะไรเงี้ย เรียบร้อยค่ะ โอเค วันนี้ก็จบการนำเสนอข้อมูลเล็กๆน้อยๆเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทุกคนสามารถทำตามได้อย่างง่ายๆเลยค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ